อ่ะเออเล่าชนลิปโป้อ่ะนี่นะเออเล่าชนลิปโป้นะเออเล่านะครับ buff มา patch นี้นะครับผมและลิปโป้ nerf มา patch นี้นะครับตานี้นะครับเราจะเอาตัวที่ buff มาชนกับตัวที่ nerf นะครับเห็นบอกว่าเออเล่าเนี่ยถ้าออกแท้งนะครับสามารถกดลิปโป้ยับอาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้ สิ่งที่เราจะต้องมีเนี่ยของเออเล่าเนี่ยก็คือตัด heal ถ้าอยากจะชนะนะตัด heal ตัด heal แน่นอนนะครับตัด heal แน่นอน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง 25% มีบริการแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สามารถเติมได้ในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
สอยสอยนกคุ้มหลี่นกคุ้มหลี่บินปลายเตย ซุ้มหมู่กระเทยบ่ฮู้จักนักร้องยิ่งยง
นักร้องยิ่ง
อย่าพยายามเลยพี่ ตัวมันได้แค่นั้น
อย่าไปดูถูกเออร์โลนะระวังจะเสียใจภายหลังนะดูถูกมันน่ะ มาดิ เฮ้ยเรียกพวกไหมอ่ะเฮ้ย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 เรียกพวกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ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 โดนนะโดนนะระยะยาวโดนนะโดนนะโดนนะเอาโดนนะบอกแล้วระยะยาวโดนนะคือทัชโชได้แค่นั้นแหละพวกมึงอ่ะที่เหลือก็หมดแล้ว มาดิมาดิ เออเอ้ยมาดิลิปโป้เอาแหยงเลย แหยงเลยครับท่านผู้ชม แหยงเลยครับ แหยงเลยอ่ะคือมันแหยงเลยโดนไปช็อตเดียว ที่มันชนะได้จริงว่ะแต่ต้องดูว่าลิปโป้กด ulti กับเรากด ulti เนี่ยซัดกันจะไหวไหม ถ้าเราทนได้ก็ ถ้ามีตัดฮิวผมว่าไหวผมถอยฟาร์มเดียวครับ ก่อไฟชิ้นแรกเหรอไม่นะผมว่าไม่น่านะก่อไฟอ่ะก่อไฟเหรอ มันไม่น่าใช้ก่อไฟขนาดนั้นนะ
จะเอาไปทำคลิปละสิชมใหญ่เลยเมื่อที่ยังด่าเจนอสทั้งเกมอยู่เลย
ชมใหญ่ไปทำกี่ก่อนดูออกอ่ะ ไอ้พวกนี้รู้ทัน ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดี มันได้อยู่นะ ผมว่ามันเอาชนะลิปโป้นะไอ้ถ้าพูดตามตรง ถ้าตัวอื่นนี่คือไม่เห็นแววเลย คือลิปโป้อ่ะคือเออร์เล่าอ่ะมันสามารถสู้ระยะยาวได้ดีครับ ถ้าตัวที่มันสู้ไม่สู้ระยะยาวกับเออร์เล่าเออร์เล่าก็กากอ่ะลิปโป้มันต้องสู้ระยะยาวไม่ดีไง มันสู้ระยะสั้นไม่ดีลิปโป้อ่ะ
ใครขยับเป็นเกย์
ใครขยับเป็นเกย์อะไรเล่า อ่ะกูปิดลำโพงอยู่ว่ามึงเงียบทั้งวัน บูมันขึ้นบูมันขึ้น
กูจะหลุด
มึงปิดไมค์ใส่กูอะ
ผมไม่ได้อ่ะก็ผมคุยกับคนดูเดี๋ยวเสียงมันเข้า
บูมันเอาบูมันเอาบู ผมจับทางได้แล้วเออเล่าอะ มันโดนผมรู้พิกัดแล้วดิ ตันตันตัน พอแล้วพอแล้ว โดนปิดถอยมาก่อนถอยมาก่อนหาพื้นที่เล่นสวยๆก่อน เอาเลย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 สวนเลยสวนสิสวนสิ
ยิงลูก
เฮ้ยสวนสิ
กดแข่งไม่ทัน
เชี่ยตอนนี้แม่งมาว่ะแม่งรู้ว่าผมทำคลิปมาดิแล้วมันพลังมาดิ
เพลงมันๆตอนเล่นเกม Skibidi Dop Dop
โอ้โห มันเหลือเกิน
Dop yes yes Skibidi Dop dot dop Skibidi dot dop dop dot dop yes yes Skibidi dop dot dop
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ก็หนีหมดแล้ว
Skibidi dop dot dop
โอ้ยไม่มีสมา
dop yes
โอ้ย
yes
ไม่มีสมาธิเลยไอ้คิด Skibidi เฮียเลยวะเนี่ยจะให้สิริร้องเพลงมาทำไมวะแม่งใช้ donate ผิดจุดประสงค์กันหมดแล้วโลกใบนี้ เอามึงซาไม่ใช่เหรอมึงอยากบวกไม่ใช่เหรอ ไอ้สัตว์อยากบวกก็หนีทำไมอ่ะเฮ้ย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 โอ้โห ไม่มีกันเวทหรอวะ โดนแรงจังวะเชี่ยเกากันเวทมาชิ้นเนี่ย ซัสกำลังซ่าเลย รอบหน้าเดี๋ยวมันเหิมเกิมใส่ผมอีกผมซัดมาเลย
อ่ะช่วยขายของ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม
ใช่ครับผมใครที่อยากจะเติมเกมนะ Richman Shop No 1นี่รู้กันจริงนี่ว่าถือว่ารู้จริง โดเนทมาเกือบ50อันเนี่ยพึ่งอันนี้เนี่ยดีที่สุดแล้ว
แนะนำแว่นออฟตัสครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยช่วยกูด้วย เฮียกูโดนจอมเวท วูจอมเวทเกือบเอากู ผมไม่ได้ใส่แว่นเลยสิแต่เริ่มมองไม่เห็นแล้วนะผมไม่ <laughs> ผมไม่ได้ใส่แว่นนะแต่ผมเริ่มมองไม่ค่อยดีแล้วผมเริ่มจะหาแว่นดีๆใส่แล้ว ไม่มีแนะนำไหมผม ยังไม่รู้แว่นตัวไหนดีเลย อยากใส่แว่นเนี่ย เปิดช่องมาตั้งนานแล้วไม่ได้ใส่แว่นเลยช่องอื่นเขาใส่กันหมดแล้ว
โอ้ยจะมาของกูโดนอีก
ทำอะไรอ่ะเอา object ดิ ย่านี้มันเห็นอยู่แล้วเออเอาย่านี้แหละเออสวยสวยย่านี้สวยกว่าเยอะ
มาคอสออบเจกต์อยู่
เติมเลือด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  อู้แป๊บเดียวเต็ม
เมื่อศีรษะมีวิกฤตคิดถึงเบอร์กามอต
<laughs> เบอร์กามอสคืออะไรวะช่วยอะไรวะเนี่ย
บากามอสมันจะเข้ามาแรงเปล่าวะจำไม่ได้วะ
ใช้ข้ามเห็นไหมจะไม่ได้ จะพูดได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยวันเดอร์บนวันเดอร์บนเอามาหน่อย ไม่อยากรู้พิกัด โหไม่โดนเฮียเลย อ่ะอยาก อะไรลิปโป้เอาจะเปิดตีวิ่งใส่พวกกูเอา กูตันให้กูตันให้กูตันให้ กูตันให้กูตันให้ โหโดนกูยับ
ยิงอยู่
8 วิ8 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 วิ บนบนต่อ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 อย่าแผ่วบนอย่าแผ่วบนเจมยิงป้อมเจมยิงป้อมเจมยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม
โหไม่รู้จักสปอนเซอร์ไม่เข้าล่ะ
ไม่รู้ แต่น่าจะดีแหละเออ <laughs> ไม่รู้จักแต่น่าจะดีแหละ
เนี่ยโจมตียังไงว่าไม่มีคีย์เลย
เออทำอะไรไม่ได้ไออีลินอีลินอีลิน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่นะตาเฉพาะตานี้นะ คือดูดเลือดอะมันปรับมาโอเคเห็นผลได้ชัดเลยคือมันปรับมาแค่นั้นไงเล่าความสามารถเหมือนเดิมแต่ แพทนี้ที่มันปรับมาคือตีและดูดเลือดอันนี้เห็นผลแล้วคุณก็ตัดสินใจเองแล้วกันว่ามันเก่ง
เพลงแก่งชัยชนะสกิบิดี้ดอบ ดอบดอบ yes yes สกิบิดี้ดอบดอทดอบสกิบิดี้ดอทดอบดอบดอทดอบ
ยิ่งพูด ยิ่งพูด
yes yes สกิบิดี้ดอบดอทดอบสกิบิดี้ดอบดอทดอบ
เหมือนยิ่งยุอ่ะ Skibidi
ใช่ไหมดีดมดม
ดอบ yes
ฟัง
เยดเยดอยู่นั่นเหรอ
yes
จนหลอนประสาทพวกมึงไปหมดแล้วเพลงอ่ะดูดิอ่ะมันเริ่มหลอนกูด้วยแล้ว กูอยากจะรู้จริงมันหลอนมึงไปขนาดไหนแล้ววะแต่กูเนี่ยเริ่มหลอนแล้วตอนนอนจะฝันไหม Skibidi เนี่ยกูจะพูดอะไรกูลืมไปหมดแล้วเล่าอะไรนะดูดเลือดแรงแค่นั้นน่ะที่เหลือก็เหมือนเดิมอ่ะแต่แค่มีดูดเลือดแรงขึ้น
ขาดันชนะอีกโล้นเลยได้คลิปเลย
กีบดีดมดมเยดเยส
แต่ชนะอีกล้นเลย เถียงพวกมึงไปแค่เท่านั้นแหละ10 บาทไงเสียเงินทั้งทีมีอยู่สองประเภทจริงนะเสียเงินทั้งทีก็ด่าซะหน่อยเอาให้คุ้มกับให้ ส่วนใหญ่วันนี้แม่งประเภทแรกล้วนๆเลย ที่อยากจะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้ว มีแต่พวกปั่นประสาท